พามาดูรถเก่าอีกหนึ่งรุ่นกับเจ้าตัว Toyota JZ A80 นะครับ คันนี้สาวๆไม่กรี๊ดแต่ผู้ชายกรี๊ดมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูกัน โลโก้เบิกใหม่ ล้อแท้ BBS พร้อมยางโตโย ท่อกำปั้นเข้าได้ ภายในเกียร์ออโต้ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดี เครื่องยนต์ 2JZ โช้คแก็บ